เจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือ National Guard 2 นายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันพุธตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ โดยที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันดีซีไปประมาณ 2 บล็อกเท่านั้น ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้แล้ว และเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุนี้เป็นการโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมาย สื่อท้องถิ่นรายงานว่าเกิดการปะทะเป็นเวลาค่อนข้างนาน ระหว่างเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิและผู้ต้องสงสัย ซึ่งจากการปะทะนี้ทำให้ต้องสั่งล็อกดาวน์บริเวณโดยรอบทำเนียบขาว รวมถึงต้องสั่งหยุดการบินชั่วคราว ในสนามบินภายในวอชิงตันดีซีผู้ต้องสงสัยที่จับกุมได้เป็นผู้ถือสัญชาติอัฟกานิสถานที่เดินทางเข้าสหรัฐตั้งแต่ปี 2021 โดยหลังเกิดเหตุมีการระดมเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนมากเดินลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยทั้งรอบทำเนียบขาวและจุดเกิดเหตุ ขณะที่แคช พาเทลผู้บัญชาการ FBI ซึ่งเป็นผู้นำในการสอบสวนครั้งนี้ เรียกเหตุการณ์ว่าเป็นการโจมตีที่เลวร้ายและอุกอาจส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปลอดภัยเนื่องจากในช่วงเกิดเหตุเขากำลังอยู่ที่คฤหาสน์มาอาลาโกในเมืองปาล์มบีชรัฐฟลอริดา แต่เขาได้ส่งคำขู่อย่างรุนแรงมาถึงผู้ต้องสงสัยผ่าน Truth Social ว่าสัตว์ที่ยิงเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิจนบาดเจ็บหนักจะต้องชดใช้อย่างสาสม ทรัมป์ยังประณามผู้ก่อเหตุว่านี่คือการก่อการร้ายและเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายอย่างยิ่งนอกจากนี้ทรัมป์ยังสั่งการถึงพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐให้ส่งเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเพิ่มอีก 500 นายไปประจำการในกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิมากกว่า 2,200 นายที่อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีแล้ว ทั้งนี้รองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ที่รัฐเคนตักกี้กล่าวว่าขณะนี้ยังคงไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุแวนซ์กล่าวด้วยว่าในฐานะที่เขาคือคนที่เข้าไปทำงานในทำเนียบขาวทุกวัน เขาขอภาวนาให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยและได้ใช้วันขอบคุณพระเจ้ากับครอบครัวแทนที่ต้องสละชีพ